ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Aun Crypto Money นะครับ วันนี้ผมก็จะ มาอัปเดตการถอนเว็บเคม สองเว็บนะครับผม เป็นเว็บเคม ชื่อเว็บ CoinpayU กับ AdBTC นะครับผม เว็บนี้มันเก่าแล้วนะครับ เปิดได้ นานพอสมควรนะครับสองเว็บนี้ แต่ว่าการถอนเขา เขาจ่ายเขายังจ่ายดีนะครับ ถอนเข้า ใช้เวลาประมาณ3 วันนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จะพาเพื่อนๆไปดูยอดที่ผมถอนมาครับสองเว็บนะครับผม ทำง่ายนะครับ ถ้าใครยังไม่ทำก็ <coughs> ใครยังไม่ทำก็ตามผมมาทำได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำงานคร่าวๆด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูเว็บ CoinpayU กันก่อนเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆกดที่ แท็บด้านบนนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆยังไม่สมัครก็ให้เพื่อนๆกด register เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในเว็บกันนะครับผม เดี๋ยวผมบอกวิธีการทำงานคร่าวๆนะครับ การถอนเขา ถ้าถอนไปแล้วต้องรอประมาณ72 ชั่วโมงนะครับผมถึงจะถอนได้อีกรอบนะครับ ถอน1ครั้งต่อ72 ชั่วโมงนะครับผม วิธีการทำงานให้เพื่อนๆกดที่แท็บด้านบนซ้ายมือเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม รูปลูกตานะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> นี่นะครับผม3ช่องทางนะครับวิธีการทำงาน ผมพาเข้ามาดูอันแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆกดที่ภาษาอังกฤษนี่เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับผม พอเพื่อนๆกดเข้ามาเพื่อนๆไม่ต้องปิดแท็บนะครับผม ให้เพื่อนๆกลับมาหน้าเดิมนะครับ ให้เพื่อนรอเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนเสร็จแล้วนะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมพอเพื่อนๆรอเวลาจนครบแล้วให้เพื่อนๆกดปิด กดปิดอีกหน้าหนึ่งไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูอันที่2นะครับ เหมือนกันนะครับผมกดเข้าที่ลิงก์นี้เลยครับ แต่ว่าอันนี้ต้อง รอหลอดด้านบนเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมตัดมาตอนเสร็จนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมให้เพื่อนๆกดปิดไปเลยได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูการทำงานช่องที่3นะครับ อันนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับผม ให้เพื่อนๆกดที่ภาษาอังกฤษตรงนี้เลยนะครับ กดแล้วก็รอเวลาจนครบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำงานนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู วิธีการเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับแล้วก็จะบอกเพื่อนๆด้วยนะผมว่าถอนได้ กี่เหรียญนะครับผม เพราะว่าผมเข้าไปตรง withdraw ไม่ได้นะมันต้องรอ72ชั่วโมงนะครับผม เพื่อนๆก็มากดHide Story นะ แล้วก็กดเลือกนะครับผม จากนั้นให้กดเลือก ข้อที่2นะครับ ถ้าใครงงหรือสงสัยก็เม้นมาใต้คลิปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะ นี่นะครับผมยอดที่ผมถอนนะครับผมถอนเป็น Litecoin นะครับผม ผมพาดูยอดถอนนะครับอันนี้ผมถอนเป็น Litecoin นะครับผมถอนเมื่อวันที่16เดือน10นะครับ เขาก็ยังจ่ายดีนะครับผม วิธีการใส่ลิงก์กระเป๋าให้เพื่อนกดมาล่างสุดนะครับผมกดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ เมื่อกี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะครับผมแต่ผมกดผิดนะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วย กดเข้ามาที่ wallet นะครับผมอันกลางนะครับ นี่นะครับผม มันก็จะมี Bitcoin Pay Player Dogecoin นี่นะครับผม แต่ส่วนCardano นะครับ หรือ ADA นะครับผมถอนขั้นต่ำ 7,000 นะครับDogecoin ตัวเหรียญ Dogecoin 1,200 ซาโตชินะครับส่วน Bitcoin จะ 11,000 ซาโตชินะครับผม ส่วนเหรียญอื่น ถอนขั้นต่ำแค่ 1,000 เหรียญนะครับ1,000 ซาโตชินะครับผม ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ทำเยอะนะครับผม อาจจะหลงๆมั้งนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะผมให้เพื่อนๆไปคัดลอกลิงก์กระเป๋ามาใส่ได้เลยนะครับ ใช้กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับผม ได้ทุกกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในกระเป๋านะครับผม ผมก็ใช้กระเป๋า SatangPro เป็นที่รับเหรียญนะ 0.00326 นะครับผม เดี๋ยวไปดูในกระเป๋ากันครับ นี่นะครับผมยอดที่ผมถอนมานะครับ 0.00326 นะครับผม ซาโตชิ LTC นะครับ ยอดเงินก็เพิ่งเข้าวันนี้นะครับผม 19 เดือน 10 นะครับถอนตั้งแต่วันที่ 16 นะครับผม ไม่เกิน 3 วันนะครับ 3-4 วันนะครับผมเว็บนี้ครับ เขาก็ยังจ่ายดีอยู่นะครับถ้าใครยังไม่ทำก็ตามผมมาทำได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเว็บ AdBTC นะครับผม เว็บเคลม Bitcoin โดยตรงนะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆกดลิงก์มาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลไทยก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครก็กดสมัครไปเลยนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลใส่รหัสผ่านของเพื่อนๆ8ตัวนะครับ ต้องมีภาษา อังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วก็รีแคปชั่นนะครับ จากนั้นให้เพื่อนกดตรงนี้เลยนะครับผมกดสมัครได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับวิธีการสมัครเว็บ AdBTC นะครับผม เดี๋ยว เข้าไปดูในระบบกันนะครับวิธีการทำงาน พอเพื่อนๆเข้ามาในระบบเพื่อนๆจะกด เริ่มรับรายได้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม หรือจะกดที่เมนูด้านซ้ายบนสุดก็ได้นะครับ นี่นะครับผม ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ท่องเว็บไซต์อันแรกนะครับผม ส่วนพวกนี้จะเป็นของ รูเบิลนะครับ เคลมเหรียญของรัสเซียนะครับผม นี่นะครับผมถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆ กดคำว่าเปิดได้เลยนะครับผม พอมันเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดหน้านี้นะครับให้กลับมาดูนะครับ ขออภัยนะครับผม นี่นะผมให้เพื่อนๆกดไปนะครับ ให้เพื่อนอย่าเพิ่งปิดหน้านี้นะผมให้เพื่อนกดไปหน้าแรกนะครับที่ นี่นะผม แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการรอเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนเสร็จแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับ 24.5 ซาโตชินะครับผม ให้เพื่อนๆกด เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม กดทำไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะหมดนะครับ พอมันหมดแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการรีเซ็ตหน้าจอประมาณ 10 ครั้งหรือ 7 ครั้งก็ได้นะครับผม หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำจนหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองรีหน้าจอดูนะครับผม เพราะเว็บนี้มันทำได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆรีหน้าจอไปแล้วมัน ไม่เด้งมาให้ ทำแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆก็รอประมาณ 15 นาทีนะครับผม แล้วค่อยกลับมาทำใหม่นะครับ มันก็ได้ไวนะครับผม ถอนขั้นต่ำ 1,000 ซาโตชินะครับ ถอนเข้า Faucetpay นะครับผม ผมแนะนำให้ถอนเข้า Faucetpay นะครับ เพราะถอนเข้ากระเป๋าหลักมันขั้นต่ำสูงนะครับผม มันขั้นต่ำ 50,000 ซาโตชินะครับ ถอนเข้า Faucetpay มันได้ไวนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูยอดที่ผมถอนนะครับวิธีการทำงานก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะถอนให้เพื่อนๆกดที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่เมนูเลยนะครับผม แล้วให้เพื่อนๆกดที่รูปกระเป๋าสีเขียวนี้นะครับ ผมขออนุญาตแปลภาษาไทยก่อนนะครับผม นี่นะครับผมพอเพื่อนๆกดรูปกระเป๋าเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับ มันก็มี4ช่องทางนะครับผม การถอนนะครับ ที่อยู่ Bitcoin Faucet Pay expresscrypto แล้วก็ Payee นะครับผม Payee Player นะครับ ผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วย ให้เพื่อนๆไป คัดลอก ที่อยู่กระเป๋ามาเชื่อมต่อนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่าเปลี่ยนนะครับผม กดคำว่าเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใส่กระเป๋าของเพื่อนๆลงไปนะครับผมประมาณนี้ครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมยอดนี้นะครับที่ผมถอนไปนะครับ 1,115 ซาโตชินะครับ ตอนแรกผมก็ยังจะไม่ถอนนะครับเลย เห็นว่ามันยัง มีคนถอนจ่ายดีอยู่ผมก็เลยลองถอนจะเอามาบอกต่อเพื่อนนะครับ เพราะเว็บ สองเว็บที่ผมเอามาแนะนำนี้มันเปิดนานแล้วนะครับผมนานพอสมควรแล้ว แต่ส่วนมากคนจะมองข้ามกันนะ <coughs> จะมองข้ามกันไปนะครับผม ของดีอย่าพลาดครับสำหรับสายฟรีนะครับผม นี่นะครับผม ที่ผมถอนไปนะครับ เขาก็บอกว่าการถอนเงินอาจจะใช้เวลาถึง3วันทำการนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ให้เพื่อนมาอ่านตรงนี้ได้นะครับผม วันที่17นะครับผมถอนวันที่17เดือน10นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในกระเป๋า Faucetpay นะครับ นี่นะครับผม 1,115 ซาโตชินะมันก็ยังเข้าดีอยู่นะครับเขาก็ยังจ่ายดีอยู่นะครับ ถึงเว็บจะเก่าแก่นะครับผม แต่การถอนเขายังเก่าอยู่นะครับ นี่นะครับผม AdBTC นะครับ 1,115 ซาโตชินะครับผม ก็เข้าวันนี้นะครับ วันที่19นะครับผม รอไม่เกิน3วันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน ก็คอมเมนต์ มาได้นะครับผม คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะ แอดไลน์มา สอบถามส่วนตัวก็ได้นะผมจะ ทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะครับผม ID ไลน์ ชื่อเฟซนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่เข้าใจก็ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม